ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม RIK ฮะกลับมาสู่รายการขิงของนะครับรายการที่เราจะเอาอะไรต่างๆมา review นะครับซึ่งส่วนใหญ่เราจะ review เป็นนาฬิกานะครับเพราะผมชอบนาฬิกาไงนะครับซึ่งรายการนี้เนี่ยก็เป็นรายการตามงบนะเนี่ยไม่ใช่รายการตามใจฉันนะครับผมเพราะว่าการจะซื้ออะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยไม่มีใครสปอนเซอร์นะฮะผมซื้อมาเองทุกอย่างนะครับผมซึ่งมันเป็นรายการที่ค่อนข้างที่จะ ใช้ทุนค่อนข้างสูงนะครับผมแต่ก็นั่นแหละนะครับเพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูกันซึ่งดูจากปกคลิปนะครับแน่นอนนะวันนี้เราไม่ได้ขิงนาฬิกากันนะครับผมแต่ฮะ กันดั้ม มีที่ตั้งให้ด้วย มีให้เหี้ยอะไรกูซื้อมาเองไอสัตว์ ก็เจ้ากันดั้มตัวนี้นะครับก็ เป็นเซตแรกเลยที่ผมซื้อมานะครับผมนะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะผมว่ามันเท่นะฮะตัวนี้นะครับนี่ดูกล่องกันชัดนะฮะเอาจริงๆกูก็ค่อย close up ก็ได้นี่หว่าใช่ไหมนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันดั้ม Exia นะฮะกูรู้แค่นี้แหละนะครับผมซึ่งต้องออกตัวก่อนนะครับผมว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่เคยดูการ์ตูนกันดั้มนะฮะไม่เคยรู้จักเลยนะครับผมว่าตัวไหนมันอยู่ภาคอะไรยังไงนะครับผมซื้อมันเป็นแบบ real grade นะนี่นะครับผม RG แบบนี้นะฮะซึ่งเขาบอกว่ารายละเอียดมันดีนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวเราคงจะได้ดูกันในเร็วๆนี้แหละส่วนประกอบเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปประกอบเองหลังบ้านแล้วกันนะครับแล้วค่อยมา review ตัวอีกที โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวกล่องนะฮะซึ่งกล่องมันก็เอาจริงมันก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็เกือบจะเต็มเฟรมอยู่แล้วนะครับผมซึ่งกันดั้มตัวนี้นะฮะมีชื่อว่ากันดั้ม Exia นะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ภาคไหนอะไรยังไงนะครับส่วนตัวผมไม่ได้ชอบกันดั้มนะฮะไม่ได้รู้จักไม่เคยดูนะครับผมแต่ว่าว่างนะฮะอยากจะมีอะไรทำนะครับผมก็เลยซื้อมานะฮะซึ่งผมซื้อมาเป็น real grade นะซึ่งตัวกล่องเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะเป็นกล่องกระดาษปกตินะครับนะนี่นะฮะด้านข้างตัวกล่องอะไรแบบนี้ก็จะมีรูปของพี่ Exia ของเราซึ่งเดี๋ยวเราจะลองมาเปิดกล่องกันดูนะครับฟึบนะครับผมนะก็จะมีชิ้นส่วนนะฮะต่างๆเต็มไปหมดนะครับผมซึ่งนี่นะฮะก็จะเป็นแผงมาแบบนี้เลยนะครับผมมีหลากสีสันฮะตามสีของเจ้าตัวกันดั้มนะฮะนี่นะครับผมนะโอ้โห ค่อนข้างที่จะส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยเยอะนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับโอ้และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสมุดคู่มือนะครับผมคือถ้าไม่มีมึงจะต่อยังไงถูกไหมนะครับผมซึ่งในนี้มันก็จะระบุวิธีการเขาเรียกอะไรนะวิธีการประกอบอะไรแบบนี้ฮะนี่นะครับขั้นตอนนะครับผมนะก็จะมีบอกไว้อย่างค่อนข้างก็ควรจะชัดเจนนะครับคือถ้ามันไม่ชัดเจนกูจะประกอบยังไงถูกไหมอย่างต่อไปนะครับผมเราจะพามาดูฐานกันนะครับผมซึ่งมันมีชื่อว่า Action Base นะครับซึ่งสีจะเป็นสีเคลียร์นะครับสีใสนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นฐานเอาไว้วางกันดั้มนะครับผมจัดธงจัดท่าอะไรแบบนี้นะอันนี้ผมต้องซื้อแยกนะครับผมคือเจ้าตัว Exia มันไม่มีมาให้นะฮะซึ่งมันก็จะเป็นสีใสแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันนะครับผมมันแกะยังไงวะน่ะ คือจริงๆทีแรกเนี่ยผมนึกว่าฐานนะเขาจะเป็นฐานสำเร็จรูปมาให้เลยนะแต่ที่ไหนได้นะฮะกูต้องมานั่งต่อฐานเองฮะโอ้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันก็ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยครับผมซึ่งขั้นตอนประกอบก็อยู่ตรงนี้นะครับเรียบร้อยนี่ครับซึ่งเวลาเราประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละมั้งนะครับเราเอาตัวกันดั้มเรามาวางได้ซึ่งเดี๋ยวเจ้าตัวกันดั้มกับฐานเนี่ยประกอบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเราก็ นั่งดูไปก่อนนะครับ ดูความใสนี่สิฮะแหมกูคิดไม่ผิดจริงๆที่เอาสีใสมานะไปรอดูกัน โอเคนะครับผมหลังจากที่ผมใช้เวลาประกอบค่อนข้างหลายชั่วโมงมากๆนะครับตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จกันแล้วนะครับกับ Gundam Exia นะฮะซึ่งโอ้นะครับตัวมันเล็กกว่าที่ผมคิดไว้มากเลยนะดูดินะครับผมขนาดมันประมาณ โอ้โหฝ่ามือนึงยังไม่ถึงเลยนะตัวเล็กกว่ามือผมด้วยซ้ำนะครับผมนะแต่ว่าเพื่อนๆดูรายละเอียดสิฮะ นะครับ real grade นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดนะครับผมคือแบบมันมีจุดการงอข้อมือ มีตรงศอกนะฮะมีหัวไหล่นะครับผมนะฮะซึ่งผมไม่อยากเล่นมันแรงมากนะกลัวมันจะหลุดนะ <laughs> นะครับผมซึ่งขานี่ก็ขยับได้ค่อนข้างอิสระนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูนะขาสามารถเตะอย่างนี้ได้นะฮะก็ได้พอสมควรนะ นะครับผมเตะค่อนข้างสูงเลยนะครับผมและตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแรกในการหมุนปุ๊บใช่ไหม ได้ประมาณนี้นะฮะแล้วเรายังสามารถหมุนต่อได้อีกนะครับผมจนแม่งเป็นอย่างเงี้ยไอสัตว์แม่งขาพับตายนะฮะซึ่งรายละเอียดงานเนี่ยผมอยากจะเพื่อนๆดูมากเลยนะคือมันเป็นอะไรที่แบบลงล็อก perfect สวยงามมากๆเดี๋ยวเรามาดูส่วนหัวนะครับซึ่งอาจจะมองไม่ค่อยเห็นตานะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างย้อนแสงนะฮะนี่ดูมือซะก่อน เจ้ามันช่างอ่อนหัดนักอะ ไม้ข้าลูบหัวหน่อยสิเหี้ยปัญญาอ่อนแล้วกูซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีแผ่นๆด้วยนะกูมีปัญหามากเลยการติดไอ้ส้นตีนเนี่ยนะครับผมมันจะมีอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงส่วนหัวแม่งเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แม่งติดโคตรยากเลยนะฮะซึ่งผมไม่ได้แบบว่าประกอบรวดเดียวเสร็จนะครับผมค่อนข้างที่จะวนเวียนมาประกอบบ้างไม่ประกอบบ้างนะครับผมก็เลยไม่ได้อัดไว้นะครับผมนะก็มาเจออีกทีตอนประกอบเสร็จแล้วนี่แหละนะครับซึ่งดาบของมันอันนี้นี่เป็นดาบที่ผมชอบมากเลยนะนี่มันสามารถชิ่งอย่างนี้ได้นี่มึงอยากจะโดนไหมล่ะฮะเดี๋ยวกูปาดคอแม่งเลยฮะซึ่งก็นั่นแหละนะครับโดยรวมนะครับผมเพื่อนๆลองดูโดยรอบนะครับผมก็อาจจะถ่ายได้ไม่หมดนะครับผมเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะมากนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกอาวุธของมันนะครับผมก็จะมีโล่นะฮะมีดาบอันยาวนะครับซึ่งมันมีดาบอันสั้นด้วยนะอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถถอดได้นะ ปึ๊บนี่นะครับผมแล้วก็อาจจะเก็บตรงนี้ไว้นะครับผมจริงๆเอาดาบยาวมาใส่ก็ได้นะเอาไว้แบบว่าเฮ้ยมันจะได้ไม่ดูโล่งเกินไปนะเฮ้ยมีดาบว่ะเฮ้ยหรือมึงจะห้อยสองข้างไปเลยก็ได้นะฮะเท่ดีนะครับผมทั้งที่ข้างนี้มันก็มีดาบอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็นั่นแหละฮะเก๋ๆดีเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น beam saber นะฮะก็ ทำนองเดียวกับ lightsaber มั้งนะฮะมีมาให้ 2 อันนะมีทั้งสั้นนะฮะมีทั้งยาวด้วยนะครับมันยาวนี่ก็จะยาวสะใจไปเลยนะครับซึ่งอันนี้นี่ผมติดกับมือไว้แล้วนะครับซึ่งมันจะมีมือหลายแบบนะอันนี้จะเป็นมือที่ค่อนข้างที่จะมันจะ fix ตายตัวมาอยู่แล้วนะครับผมจะขยับนิ้วไม่ได้นะครับเช่นเดียวกับมือนี้มันก็คือมือแบบเดียวกันนั่นแหละแต่แค่คนละข้างนะซึ่งผมชอบมือแบบนี้นะกูขี้เกียจไปเล่นอะไรกับมันนะครับอันนี้จะเป็นมือกำนะนี่เนี่ยมันก็จะกำมือกำหมัดเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นมือที่ค่อนข้างที่จะ ขยับได้ค่อนข้างโอเคนะซึ่งมันสามารถขยับได้ยันนิ้วเลยนะครับเพื่อนๆดูฮะนี่นะครับ บอกได้เลยว่าค่อนข้างเฟี้ยวนะแล้วก็จะมีนิ้วโป้งนะครับผมที่สามารถงอได้นะฮะโอ้ผมบอกได้เลยว่า คือชีวิตนี้กูคงไม่ได้เล่นในตรงนี้หรอกนะครับผมแหมมันน่าจะแบบว่าทีละนิ้วทีละนิ้วเลยเนาะแบบว่าชูงี้มากเลย <laughs> ส่วนมือนี้นะครับก็จะเป็นมือแบบเดียวกันนะครับผมที่ขยับอันนี้3นิ้วพร้อมกันอันนี้1นิ้วอันนี้1นิ้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมือที่มัน fix มาให้เลยนะครับว่าเฮ้ยมันจะต้องจับดาบนะอะไรแบบนี้ซึ่งมันจะอยู่มือเดียวกันครั้งนี้นะครับซึ่งไอ้อันนี้นี่สามารถถอดได้นะไอ้โล่เนี่ยนะแต่ขี้เกียจถอดอู้นั่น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 ไง ไอ้สัสของพวกนี้นี่ต้องเล่นมันอย่างระมัดระวังหน่อยนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมอยากเอาไว้ตั้งโชว์มากกว่านะครับซึ่งการขยับของมันเนี่ยผมว่ามันทำได้ค่อนข้างอิสระมากเลยนะ นะครับผมรายละเอียด detail นะฮะนี่มีขยับเอวนะฮะได้ประมาณอ่ะจริงเหรอโอ้โหมึงเคยโอ้ชิบหายมึงขยับได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะโอ้โหนะครับผมซึ่งเราสามารถเอี้ยวตัวมาซ้ายมาขวาได้ด้วยนิดนึงนะซึ่งมันก็นิดเดียวจริงๆนะครับเพื่อนๆดูฮะแบบเอามาเต้นระบำ <laughs> นะฮะซึ่งข้างหลังเนี่ยฮะก็จะเป็นเหมือนจรวดหน่อยนะซึ่งตรงนี้มันสามารถเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บ เหมือนเป็นไอพ่นอะไรประมาณนี้ป่ะคือผมไม่เคยดูภาคนี้นะครับผมก็เลยไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะตรงนี้ก็จะเป็นจรวดตะเหนียวตะเหนียวนะฮะอะไรสักอย่างอะเอาไว้ห้อยและตรงข้างหลังตรงนี้ก็สามารถขยับได้ด้วยนะโอ้โหผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันขยับได้แทบจะทุกส่วนจริงๆนะเวลาเรายกขาใช่ไหมตรงนี้มันก็จะหลบให้นะเหมือนเป็นกระโปรงอ่ะนะฮะอะไรแบบนี้นะครับผมนะซึ่งขาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นส่วนที่ผมชอบมากนะครับกันดั้มนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างละเอียดมากนะฮะตรงนี้ก็ขยับได้ยิงยิงยิงนะฮะแล้วตรงขาปุ๊บ ตรงเท้านี่มันขยับได้ยันนี่เลยนะฮะดีนี่มันไม่ทำนิ้วตีนมาเฮียไม่งั้นนี่กูว่ากูเหนื่อยแน่ส่วนในข้างหน้านี่เหมือนจะง้างได้นิดนึงนะฮะเนี่ยเนี่ยตรงนี้สามารถง้างได้นะแต่มันชอบทำท่าจะหลุดตลอดเลยเนี่ยที่ผายนะฮะตรงนี้ก็ง้างได้ปะ เนี่ยตรงนี้ง้างได้นะฮะเหมือนห้องคนขับอะไรประมาณนี้ป่ะฮะผมไม่แน่ใจนะกูล่อ beam saber กูงัดแล้วจังหวะเนี้ยอ่ะนี่นะฮะผมตรงนี้เราก็สามารถเอาออกมาได้เช่นกันนะครับผมนะก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่โล่ให้ดูนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีเงี้ยงๆของมันนะแล้วตรงนี้ก็จะมีรูนะครับผมแล้วมันก็จะสามารถใส่กันได้แบบพอดีเป๊ะเลยนะครับนี่นะครับเท่านี้ก็ใส่โล่แล้วนะครับผมหรือเราอยากจะเปลี่ยนข้อมือนะฮะอยากจะให้มันถือดาบบ้างนะครับมันจะได้เท่ๆนะครับผมเราก็แค่จับแน่นๆนะดึงออกมานะครับผมแล้วเราก็เอาแขนอันอื่นที่เราต้องการเนี่ยใส่ต่อเข้าไปนะแต่ว่าดูให้มันถูกข้างด้วยนะนะครับอันนี้เราก็จะถือดาบแล้วนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าเฟี้ยวฟ้าวเจียวจ้าวมากดาบไม่พอเอากูใส่โล่แถมให้ด้วยนะครับผมมีทั้งโล่ทั้งดาบในมือเดียวกันนะฮะ นี่นะครับผมนะโอ้โหบอกเลยโคตรจะเท่และนี่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอามันมาทำไมนะนี่นะฮะเป็นเหมือนเป็นคนขับนะฮะไม่แน่ใจว่าใส่ได้หรือเปล่านะคือกว่ากูจะตัดไอ้เหี้ยนี่ออกมาได้นะครับบอกได้เลยว่ากูเสียวมากนะมึงดูขามาสินะโอ้โหโคตรบางนะครับผมคือแม่งจะหักอยู่แล้วนะฮะก็นั่นแหละนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถใส่สติกเกอร์ได้อีกเยอะนะครับผมสามารถเหยาะแต้มสีนะครับทำให้มันมีลวดลายมากขึ้นได้นะครับแต่ว่านี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับอันนี้คือแบบประกอบเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็รีบเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันอันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมซื้อมาแยกนะฮะมันไม่ได้แถมมากับตัวกันดั้มนะครับผมนะซึ่งเราสามารถที่จะโพสท่าให้มันอิสระได้มากขึ้นนะครับแทนที่จะมานั่งยืนโง่ๆแบบนี้นะครับผมเราก็สามารถทำให้มันบินได้นะครับนู่นนี่นั่นได้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรของมันอีกเยอะมากนะครับผมสามารถต่อไป2ชั้นอะไรได้นะครับผมซึ่งผมว่าแบบนี้เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วนะครับซึ่งเราก็ใส่ตรงเนี้ยกับตูดมันนะครับมันจะมีล็อกพอดีนะครับตรงนี้ประมาณเนี้ยประมาณนี้เนาะก็นั่นแหละนะฮะก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของการ review นะแบบเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะครับผมเพราะผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกันดั้มนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะถ่าย insert close up ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเพื่อนๆจะได้เห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยฮะ ก็จบคลิปไปนะฮะก็ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสาระไม่มีนะฮะขนาดประกอบเนี่ยยังไม่ได้ประกอบให้ดูเลยนะครับผมเพราะอันนี้เนี่ยเป็นการประกอบกันดั้มครั้งแรกของผมนะฮะซึ่งการที่ผมประกอบเนี่ยผมไม่ได้ประกอบแบบรวดเดียวจบนะครับผมไม่ใช่แบบว่านั่งปุ๊บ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 ต่อเสร็จนะครับผมคือผมต่อตรงนี้สัก2 ชั่วโมงไปหาอะไรทำนะฮะนู่นนี่นะครับหลายชั่วโมงเลยแล้วก็มาต่ออะไรแบบนี้ผมก็เลยขี้เกียจอัดไว้นะครับผมก็นั่นแหละฮะเอามาดูกันตอนเสร็จแล้วแล้วกันสรุปเบ็ดเสร็จนะครับผมรู้สึกว่าผมใช้เวลาไปประมาณ 6-7 ชั่วโมงบวกนะ เนี่ยครับเผลออาจจะเยอะกว่านี้ด้วยนะครับบางคนอาจจะอยากรู้ถึงราคานะครับว่าตัวนี้นี่ผมได้มาเท่าไหร่นะครับผมได้มาในราคา850 บาทนะครับผมก็เป็นราคาที่โอเคนะฮะโอ้ผมบอกเลยว่าต่อเสร็จแล้วแม่งแบบ เนี่ยคือคนไม่เคยดูกันดั้มอ่ะคิดดูแล้วอยากต่อเพราะว่า <laughs> แม่งว่างนะครับผมอยากมีอะไรทำนะฮะก็ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิเป็นการแบบผ่อนคลายไปในตัวที่ผมว่ามันค่อนข้างโอเคมากนะจำได้ไหมฮะตอนต้นคลิปก็เจ้ากันดั้มตัวนี้นะครับก็ เป็นเซตแรกเลยที่ผมซื้อมานะครับคำว่าเซตเนี่ยนะฮะมันหมายความว่ายังไง บางคนอาจจะยังไม่รู้ถามว่ากันดั้ม Exia เนี่ยเป็นกันดั้มตัวแรกที่ผมต่อถูกไหมถูกฮะนี่ครับผม Exia ของเรานะฮะชิ้นส่วนที่เหลือก็อยู่ในนี้แหละแต่ฮะจะพูดว่าเป็นกันดั้มตัวแรกของผมเนี่ย ผมก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่าอะไร